สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงกับใบตองรัชตะวันนะคะมาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของอดีตคู่รักจากวิกหมอชิตอย่างหยกแอมถึงแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะจบความสัมพันธ์ลงไปไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่แต่เมื่อได้มาร่วมเฟรมกันนะคะก็ไม่มีปฏิเสธกันเลยทีเดียวแม่งานนี้ต้องยกนิ้วให้กับความสตรองของสาวหยกเลยจริงๆค่ะ ต้องยกนิ้วให้กับความสตรองของสาวหยกธัญกันนะคะเพราะถึงแม้ว่าความสัมพันธ์กับอดีตคนรักเก่าแอมพีรวัตรจะจบกันไปแบบไม่ค่อยสวยด้วยเหตุมือที่3ของฝ่ายชายกับนางเอกน้องใหม่ทำให้สาวหยกเสียใจแล้วก็ลั่นวาจาเลยว่ายังไม่พร้อมที่จะอยู่ในสถานะเพื่อนกันได้ล่าสุดค่ะทั้งคู่มาร่วมงานบวชพระอ๋อมที่วัดสะเกศราชวรมหาวิหารท่ามกลางเพื่อนสนิทในวงการที่มาร่วมอนุโมทนาบุญกันเป็นจำนวนมากและเพราะเมื่อมีเพื่อนสนิทอยู่ในกลุ่มก๊วนเดียวกันเลยเลี่ยงไม่ได้ที่ทั้งคู่จะต้องแชะภาพร่วมเฟรมกันซึ่งแม้ต่างฝ่ายต่างโพสต์ภาพนี้แต่ที่เด็ดนะคะเห็นจะเป็นฝ่ายหญิงค่ะที่มีการติดแฮชแท็กว่างานส่วนรวมทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเดาว่าเป็นการสื่อสารนัยยะอะไรออกมาหรือเปล่าซึ่งทำให้มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นใน Instagram และก็ชื่นชมสปิริตของเธอแต่ก็มีหลายคนค่ะที่ยังเชียร์ให้ทั้งคู่นั้นกลับมาคืนดีกันอยู่